สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คือข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ไล่มาจนถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบสี่นะครับเพราะว่า ห้าสิบห้านะครับ มันจะเป็นโมเดลเดียวกันประมาณ สี่ห้า โมเดลแล้วก็ ดูรูปด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับด้าน top แค่นั้นเอง ดูข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ รูปนี้ ง่ายๆไปเลย เนี่ยครับข้อใดคือภาพด้านหน้าของภาพสามมิติ ข้อนี้ก็มันมีภาพสามมิติให้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเราเข้าด้านนี้ก็เจอรูปนี้เลย ส่วนข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับไม่ใช่ ตรงนี้ก็สังเกตนะครับว่ามันเป็นเส้น hidden line นะครับ ถ้ามองเข้าด้านหน้ามันจะเป็นเส้นเต็มนะครับไม่ใช่เส้น hidden line ง่ายๆนะครับ ไปไวๆเลยนะครับข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก รูปด้านฟอนต์นะครับ ก็ตัดทิ้งนะครับ ตอบข้อหนึ่งนะครับ ด้านฟอนต์ ส่วนข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ภาพด้านข้างนะครับ ภาพนี้มันก็เหมือนกันนะครับภาพด้านข้างกับด้านหน้า มาดูด้านหน้านะครับ ด้านข้าง เหมือนเดิมนะครับ ตัดไปเลยครับข้อนี้ด้านนี้เป็นด้านท็อปตรงนี้คนละโมเดลนะครับ ก็คือข้อสอง มาดูข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ ตรงนี้เป็นรูปด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือรูปด้านข้าง คำตอบถูกต้องคือข้อสองนะครับนี่เป็นด้านท็อป นี่โมเดลไม่ใช่นะครับนี่เป็นรูปด้านหน้านะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็เช่นกันนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ รูปด้าน front กับรูปด้านข้างนะครับ รูปด้าน front นะครับ และรูปด้านข้าง คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ข้อใดคือภาพด้านข้างของภาพสามมิตินะครับ ก็สามมิติพวกนี้ด้าน front ไม่ใช่นะครับพวกนี้คนละโมเดลนะ เหลืออีกสองข้อนะครับ คือข้อนี้กับข้อนี้ พอดูด้านข้างครับหมุนด้านข้างไป ก็เจอรูปนี้นะครับ รูปนี้มันผิด ผิดรูปนะครับ มันต้องคว่ำลงแบบนี้นะครับ ถึงจะได้รูปนี้ นะครับ ส่วนข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ภาพใดคือภาพด้านข้างของภาพสามมิตินะครับ ถ้ามองเข้าด้านนี้นะครับ ก็ต้องคือรูปนี้แน่นอน นี่คือด้านหน้าด้าน top ตรงนี้คนละโมเดลนะครับ ส่วนข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ภาพด้านบน ด้านบนก็มองมองนี้นะครับ ก็น่าจะได้คำตอบนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนเหลือสองข้อนี้นะครับ ก็พิจารณาดูเส้น hidden line นะครับ ข้อนี้ก็ผิด ด้านบนนะครับ ส่วนรูปนี้ด้านบนนะครับ นี่ ก็มองจากด้านบนตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ เป็นรูปที่สามนะครับ ส่วนรูปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ มองด้านท็อป ก็คือรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็เป็นเส้น hidden line นะครับไม่ใช่นะครับ ตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสาม ส่วนข้อสุดท้ายนะครับในวิดีโอนี้ ก็ มองด้าน top อะครับ ด้าน front มองด้าน top ก็คือรูปนี้ครับ ด้านนี้เป็นรูปด้าน front ด้านซ้าย ด้าน top ตอนนี้วาง ผิดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับ ข้อสอบ ในวิดีโอนี้นะครับเพราะว่ามันมีรูปทรงสามมิติมาให้เราโดย มาให้แล้วนะครับแล้วก็มีมุมมองมาให้ด้วย โอเคครับเจอข้อสอบแบบนี้ก็หมูหมูเลยนะครับ หนึ่งคะแนนสองคะแนนชัวร์ๆนะครับอย่าให้พลาด สำหรับวิดีโอ หลายๆข้อนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ